เกิดน้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมถนนในอิตาลีค่ะ หลังจากที่มีกระแสน้ำไหลทำลายแนวกั้นน้ำส่งผลให้ผู้คนนั้นต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด ที่เห็นอยู่นี้เป็นวินาทีขณะที่น้ำป่าไหลทะลักแบบนี้ค่ะ
ครับ
จนทำให้แผงประตูที่ปิดกั้นแม่น้ำเมอร์โดเวียในอิตาลีถูกน้ำดันกระทั่งแตกเสียหาย และทำให้มีน้ำป่าไหลเข้าท่วมบริเวณถนนในเมืองบาโนเน็กเซีย เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น หลังจากมีฝนตกลงมาอย่างรุนแรงนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้พี่น้องประชาชนในอิตาลีนั้นได้รับความเดือดร้อน เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ผู้คนที่เดินอยู่บนท้องถนนต้องวิ่งหนีตายเอาชีวิตรอด สร้างความเสียหายให้กับถนน รถยนต์รวมทั้งบ้านเรือนของพี่น้องประชาชน เบื้องต้นไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ ขณะเดียวกันก็มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ราว 50 นาย เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยเจ้าหน้าที่สามารถที่จะช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาตั้งแคมป์ได้ทั้งหมด 6 คน และกำลังเร่งค้นหาผู้สูญหายในเหตุการณ์นี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ระบุบอกว่ายังไม่เจอผู้สูญหายค่ะ